ภูเก็ต เมืองแห่งวัฒนธรรมและโอกาส การศึกษาคือกุญแจที่สำคัญสู่คุณภาพชีวิตทุกช่วงวัย สถานศึกษาดำเนินงานอย่างมุ่งมั่น ทั้งนี้เพื่อเป็นการจัดการศึกษาภายใต้พระบรมราโชบายด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และนโยบายเรียนดีมีความสุขของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ สถานศึกษาได้ดำเนินการปฏิบัติงาน ตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ ตามนโยบายเร่งด่วน ซึ่งบรรลุผลสำเร็จทุกโครงการจำนวน 13 กิจกรรม การศึกษาตามกรอบคุณวุฒิแห่งชาติ ด้านการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ที่เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายที่หลากหลาย ทั้งนักศึกษานอกระบบ แรงงานนอกระบบ เยาวชนที่ขาดโอกาส หรือกลุ่มเปราะบาง โดยการจัดกระบวนการการศึกษาที่ยืดหยุ่น ด้วยระบบเทียบโอน ผลการเรียน เรียนในระบบออนไลน์ และการสอนแบบผสมผสาน ซึ่งมีนักศึกษาเข้ารับการศึกษาทั้งสิ้นเป็นจำนวน 1,248 คน โดยแบ่งแยกเป็นระดับประถมศึกษาจำนวน 59 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 557 คน และระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน 635 คน ผลการดำเนินงานมีนักศึกษาเข้าสอบภาคเรียนที่ 2/2567 เป็นจำนวนร้อยละ 79.53 มีผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษา การสอบ NNET ร้อยละ 45.33 การจัดการศึกษาเทียบระดับทั้งสิ้นจำนวน 19 คน โดยแบ่งแยกเป็นระดับประถมศึกษาจำนวน 2 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 7 คน และระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน 10 คน โดยมีช่วงอายุที่ 20 ถึง 58 ปี ซึ่งมีนักศึกษาที่สำเร็จการศึกษาจำนวน 13 คน ผลการจัดการศึกษาในภาพรวมของจังหวัด จากลำดับที่ 12 ของประเทศ ขึ้นมาอยู่ในลำดับที่ 2 ของประเทศ โดยตลอดปีการศึกษา เรามีผู้สำเร็จการศึกษาเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องมากกว่า 120 คน สถานศึกษามีการจัดโครงการต่างๆ ที่สอดคล้องและหลากหลาย ซึ่งการดำเนินงานกิจกรรมดำเนินการครอบคลุมพื้นที่ทั้ง 8 ตำบล จำนวนทั้งสิ้น 19 โครงการ สถานศึกษาได้ดำเนินงานตามนโยบาย เรียนดีมีงานทำ ภายใต้ความร่วมมือระหว่างสถานศึกษาและภาคีเครือข่าย ทั้งหน่วยงานราชการและภาคเอกชน เช่น บริษัท CPO ประเทศไทย สำนักงานจัดหางานจังหวัดภูเก็ต เป็นต้น เป็นการส่งเสริมให้นักศึกษามีรายได้ มีงานทำระหว่างการเรียน ส่งผลให้นักศึกษามีความรับผิดชอบ และคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น โดยมีผู้เข้าร่วมโครงการ การดำเนินงานโครงการมากกว่า 80% สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอนและชีวิตประจำวันได้ การเรียนรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต กิจกรรมการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง ด้วยความเชื่อที่ว่าการศึกษาคือพลังแห่งการเปลี่ยนแปลง และอาชีพคือหนทางสู่การมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพของเรา มุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีทักษะจริง ปฏิบัติได้จริง และนำไปใช้ได้ทันที โดยให้ความสำคัญกับการเสริมทักษะที่ใช้ได้จริง โดยเน้นการเรียนรู้เชิงปฏิบัติการ และสอดคล้องกับบริบทของชุมชน เพื่อตอบสนองความต้องการของชุมชน และนโยบายของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ซึ่งครอบคลุมทั้ง 8 ตำบล อาชีพระยะสั้น กลุ่มสนใจจำนวน 13 โครงการ ชั้นเรียนวิชาชีพแบบ 31 ชั่วโมงขึ้นไปจำนวน 2 โครงการ การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิตจำนวน 2 โครงการ การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชนจำนวน 8 โครงการ และการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงจำนวน 2 โครงการ สถานศึกษาได้เข้าร่วมการนำร่อง ด้านการพัฒนาอาชีพ ภายใต้กรอบหลักสูตรคุณวุฒิแห่งชาติ โดยได้จัดทำหลักสูตรการตัดเย็บเสื้อผ้าหลักสูตรจำนวน 40 ชั่วโมง ซึ่งเป็นทักษะที่ตอบโจทย์ต่อความต้องการของแรงงาน ผู้ที่เข้ามาร่วมโครงการที่สถานศึกษาดำเนินงานโครงการ และกิจกรรมทั้งสิ้นจำนวน 33 คน และกว่า 80% สามารถนำไปประกอบอาชีพ หรือเสริมรายได้ในชีวิตประจำวันได้ อีกทั้งยังให้ความสำคัญอย่างยิ่งต่อการเสริมสร้างศักยภาพของบุคลากรในสังกัด โดยส่งเสริมและสนับสนุนการเข้าร่วมกิจกรรม เพื่อการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องและยั่งยืนจำนวน 14 โครงการ ด้านการจัดการศึกษาตลอดชีวิต สถานศึกษามีห้องสมุดภายใต้การกำกับดูแลจำนวนหนึ่งแห่ง คือ ห้องสมุดประชาชนจังหวัดภูเก็ต โดยเน้นการปฏิบัติงานด้านการส่งเสริมความรู้ให้กับกลุ่มเป้าหมายในทุกรูปแบบของการเรียนรู้ ภายใต้ความร่วมมือระหว่างสถานศึกษาและภาคีเครือข่ายต่างๆ เช่น องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต เทศบาลนครภูเก็ต และแหล่งเรียนรู้ต่างๆในพื้นที่ เพื่อการส่งเสริมให้ประชาชนทุกช่วงวัย รักการอ่าน รักการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง โดยมีการจัดกิจกรรมต่างๆ อาทิเช่น จากการจัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ห้องสมุดประชาชนจังหวัดภูเก็ต ได้รับรางวัลห้องสมุดยอดเยี่ยม ชนะเลิศอันดับหนึ่งทั้งระดับจังหวัดและระดับอันดามัน และได้รางวัลอันดับ 3 ในระดับภาค สถานศึกษาได้สร้างระบบสนับสนุนที่ดี เพื่อให้การดำเนินงานของสถานศึกษาเป็นไปอย่างราบรื่น โดยจัดให้มีการประชุมจัดทำแผนพัฒนาสถานศึกษาที่ครอบคลุมและมีเป้าหมายชัดเจน มีการพัฒนาระบบข้อมูลสารสนเทศ เพื่อใช้ในการตัดสินใจ จัดระบบงาน ธุรการ การเงิน พัสดุ ให้มีประสิทธิภาพ ดูแลสภาพแวดล้อม ให้เอื้อต่อการเรียนรู้ และประสานความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายในชุมชนท้องถิ่น โดยสามารถเบิกจ่ายงบประมาณในภาพรวมได้ร้อยละ 73.60 ของแผนงาน โดยความสำเร็จที่เกิดขึ้นได้รับการประจักษ์และยืนยันผ่านรางวัลอันทรงเกียรติต่างๆ ดังต่อไปนี้ ระดับสถานศึกษา รางวัลระดับ 2 มีนักศึกษาเข้าสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนที่ 1/2567 จากสำนักงานสกร.ประจำจังหวัดภูเก็ต ผลการประเมินทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ NNET ครั้งที่ 1 ปีการศึกษาพุทธศักราช 2567 สูงกว่าค่าคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศ เป็นลำดับที่ 2 ของจังหวัดภูเก็ต ระดับผู้บริหาร นายสุรเชษฐ์สุนทรากร ผู้อำนวยการสถานศึกษา ได้รับรางวัลชนะเลิศประเภทผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอดีเด่น ระดับกลุ่มอันดามัน รางวัลรองชนะเลิศลำดับที่ 2 ประเภทผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอดีเด่น ระดับภาคใต้ รางวัลอาสาสมัครดีเด่นแห่งชาติ จากสมาคมแพทย์อาสา พอส รางวัลผู้มีคุณูปการต่อการศึกษาจังหวัดภูเก็ต จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดภูเก็ต ระดับบุคลากร รางวัลครูดีศรีภูเก็ต ประจำปี 2568 จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดภูเก็ต รางวัลอาสาสมัครดีเด่นแห่งชาติ จากสมาคมแพทย์อาสา พอส รางวัลผู้มีคุณูปการต่อการศึกษาจังหวัดภูเก็ต จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดภูเก็ต ระดับนักศึกษา รางวัลเยาวชนดีเด่นแห่งชาติ จากนายกรัฐมนตรี ความสำเร็จของสถานศึกษาไม่ได้เกิดจากเพียงคนใดคนหนึ่ง แต่เกิดจากการทำงานร่วมกันอย่างบูรณาการ มีเป้าหมายร่วม มีความเข้าใจในชุมชน และใส่ใจในผู้เรียน โดยผู้บริหารใช้หลักเข้าใจ เข้าถึง พัฒนา และเน้นการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน ชุมชนคือผู้ร่วมพัฒนา ผู้เรียนคือหัวใจ และครูคือผู้นำพาในการเปลี่ยนแปลง ที่สกร.อำเภอเมืองภูเก็ต เราเชื่อว่าทุกคนเรียนรู้ได้ ทุกที่คือห้องเรียน และทุกช่วงวัยคือโอกาส เราจะก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง ด้วยหัวใจของความเป็นครู และพันธกิจของการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ เพราะการศึกษาไม่ใช่แค่ในห้องเรียน